ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่กับ TalkTalk นะ อ่านชื่อการ์ด เอ้ย อ่าน skill การ์ด รีวิวกันต่อใน อี พี ที่สามนะครับ ไม่มีการรอคอยใดๆทั้งสิ้น
อ่า
ต่อเนื่องกันเลยใบนี้เลยครับ ทรัมโซเยอร์ หน่วยคลาน ไซส์ศูนย์ หน้าสาม หลังหนึ่ง คริเดียวนะครับ เราสามารถใส่ทรัมโซเยอร์ หน่วยคลานกี่ใบก็ได้ในกอง นี่น้องน่ารักน้องโทเค็นนะครับ
อ่า
เมื่อจบการต่อสู้ที่การที่โจมตี สามารถนำการ์ด ในมือของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของ อ่า อะไรนะ เข้าสู่ soul ของ Happiness
Happiness Wonderland
Wonderland บนสนามเราได้ ถ้านำเข้าจั่วการ์ดหนึ่งใบ และสร้างความเสียหายให้เป็นคู่แข่งหนึ่งหน่วย โอ้ แล้วมีเคาน์เตอร์สามารถทิ้งการ์ดนี้ในใน soul ของนิทานบนสนามของเราได้ เพื่อให้ความเสียหายครั้งต่อไปลดลงเหลือศูนย์เฮ้ย เก่ง
คือผมคิดเขาคือไอตัวเนี้ยอ่ะเรื่องย้อนไปคลิปแรกก่อนไอมังกรอลิสบอกว่าถ้ามีไอตัวเนี้ยอยู่ใน soul อ่ะมันจะเพิ่มคีย์ตามไอตัวเนี้ยใน soul
เฮ้ย
ฮะเหรอ
ผมผมแอบคิด list แปลกๆว่าผมจะใส่ไอตัวนี้สักยี่สิบห้าใบแล้วเล่นมังกรอลิสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ละ
มัน
งบงบงบพี่มีเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ไม่มันน่าจะได้มาหลายใบนะมั้งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวดูใน list แล้วกันนะว่าจะได้มากี่ใบนะสำหรับตัวนี้นะครับ
ใช่
นะ
อืม
เดี๋ยวพี่เอมี list ให้นะ เออ
ไปไปต่อไปโคตร
ใบต่อ
โอ
ชอบเลย
ไป
เคครับคุณบีคอนติเนีย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันโคตรเก่า
คอนติเนียไม่ใช่เหรอการ์ดเก่าเหรอ
ใช่ ออกมาแล้ว contribute ออกมาแล้ว จ่ายหนึ่ง gauge
เอา
คอนติเนีย คอมอนเตอร์ไซส์สองนักเอ่อที่เป็นนักผจญภัยและ
ใช่
dungeon enemy อย่างละหนึ่งใบจากช่อง
ใช่
drop ตัวใหญ่ของคอร์สอุ้ย
รีมาแล้ว รีมาแล้วตัวนี้มาแล้ว
ของเก่าเหรอเนี่ย
contribute
เอ้ยผมนึกว่า to be continue อ่ะจบละ
จบผิดกันทั้งคู่
อะไรคุณเล่นคนเดียวไม่มีใครเล่นหรอก
ไป ไปถัดไปเลยคุณนามิดะต่อเรื่อง
ไปถัดไปฟุยโลโคตรเก่งโลแห่งกัมมี่สลามเอากัมมี่มาเป็นโล
โลแห่งกัมมี่สลาม
<laughs> เป็นเวทมนต์เนาะเป็นเผ่านักผจญภัย dungeon enemy และเครื่องป้องกันร่ายการใบนี้ได้ในระหว่างการโจมตีคู่แข่งนำ monster จากช่อง drop เราหนึ่งใบกับใต้สุดของกองการ์ดเรา cast cost โคตรง่ายเลย
เออ
อ่าเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเรามีนักผจญภัยอยู่ในสนามได้ gauge ได้เลือดหากมี dungeon enemy ได้จั่วและการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้
ได้นะเอาเป็นเครื่องป้องกันที่ผมว่าโอเคนะ
ใช่เก่ง
คิดไปเองเปล่าว่าถ้าซื้อสี่กล่องจะเล่นเบดวิงได้หรือ
<laughs> ใจเย็นล่ะ
เริ่มแล้ว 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 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มรู้เริ่มบรรลุ
เริ่มบรรลุใบถัดไป ดากอนอาร์ม ไกอาแฟง นะครับ คนนี้นะครับ ก็หน้าสามหลังสามคลี่เดียวนะครับ มีเทคคือแอกนำการ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสู่ soul เหมาะของมอนบนสนาม โอ้ เป็นการ cost นะจากบนมือได้นะครับใบแรกนะครับนะแล้วก็หากการ์ดนี้อยู่ใน
ดีดีดี
soul ของ Neo Dragon การ์ดทุกใบบนสนามของเราได้รับ power สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ของการ์ดบนสนามเราอู้
ฮะ power อุ้ยตีโคตรแรงเลยดิแจ็คอะ
ใช่ตีแรงใช่ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ soul เยอะมากนะ soul เยอะมากๆนะครับ กับตัวของแจ็คนะ ที่ชุดตั้งแต่ เอส เอส นะ ก็ตีแรงกันสุดๆนะครับ
อันนี้เป็นใบแรกที่เอายัดเอาจากมือยัดได้เลยปะ
ใช่
น่า
มันเป็น
ถูกต้อง
จะใบแรกมั้ง
แอ็กใช่ใช่ใช่
นะโอ้
โอ้แต่ทำไมเพื่อนผมเล่นเขาเขาเอาไซส์สามจากบนมือยัดได้เลยอะจบ
มัน ไม่รู้ครับไม่รู้
ตัวเหลี่ยม
น้องเพราะน้องเขาไม่ดู Acapital ไงล่ะ
ได้แล้วอีกเทคคือผมว่ามันเก่งมากเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็ความสามารถของ Neo Dragon ที่มีการนี้ใน soul ถูกไฟไหม้ถูกยกเลิกความสามารถ เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นพี่จะใช้เป็นของเก่าเมื่อก่อนอะพี่ใช้เป็นของเก่าก็คือของเก่าจาก
คือ
Zodiac ที่เป็นไซส์ศูนย์เป็น legend ครึ่ง
อ่า
legend star
พอพอจำได้อยู่แต่ตัวนี้คือมันมันเก่งตรงที่ว่ามันกันนีโอโดนใบและกันโซโดนใบด้วย
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
กันในนั้น
สตาร์แล้วก็โลทำได้ทุกอย่าง
กันดาราเยื่อแข็งพี่ดาราเยื่อแข็ง
ใช่ใช่กันได้กันได้นะครับนะโอเคมาไปดูใบถัดไปกันเลย Dragon Force Slap นะครับ แปลว่าอะไรครับ
แบบ
Slap แปลว่าตบหน้านะครับ เราเอา Dragon Force ตบหน้า
ไม่ใช่ แทบมันเขียนว่าสแตปไอ้ทาสึคุต่อยหน้า
เอา Slap อ๋อแล้วไปครับ Slap Slap ต่อยหน้าแทนแต่ถ้าถ้าคู่อยากตบหน้าคุณ หากเรามี
อุ้ย
Neo Dragon ใน soul สองใบขึ้นไปอยู่บนสนามเราสามารถร่ายการนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost ว้าว
หากมีนีโอที่มีโซสองใบก็คือไล่ฟรี
ง่ายเลยได้ฟรีมันบอกว่าเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสามใบ ลบหน้าหลังหมื่นแล้วลบสองคลิโอ้โคตรลาวอย
โคตรลาโวย
โคตร
ลาวอยส์
โคตรจะลาวอย
อะไรอ่ะ ลบสองทีด้วยเหรอ
ใช่เก่งนะลบลบสองคีด้วยเก่ง
แต่ทรงกลมเขาคีไม่โดนรถอ่ะดิ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เหี้ย
<laughs> เลดไปครับห้ามเลดอีกครับ เปลี่ยนร่างหมี
ต่อไปต่อไปน้องพบ
แว็กอะไรนะแว็กนุยชูดเหรอแว็กนุย
เอ แบ็คนุยชูดร่างใหม่ก็ต้องชื่อแปลกๆอะไอ้เหี้ยเนี่ย
แว็กนุยชูด แว็กนุยแว็ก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 
แม่งเหมือนไก่เลย
ได้ได้มีปีซึมอยู่สนามไก่กันกระพริบปีกตีกันนะครับ ก็เป็นจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ เลือกอย่างหนึ่งนะ จนจบ turn การ์ดคู่แข่งทุกใบได้รับ power ลบหน้าหลัง ห้าพัน อีกอันหนึ่งคือถอด soul ของการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบและทำลายการ์ดนั้นถอด soul ระเบิดอ่ะอืม
อาโทล่ามีการ์ดดีขึ้นเยอะเลยเฮตัวเนี้ย
ใช่ เก่งขึ้นเลยอ่ะ comeback สุดๆ
อืม
ใบถัดไปเลย
โอ้ต่อไป
Jewel Light Kick Off นะครับรายได้มันมีใช้ใช้ over turn ไปแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องรีบใช้ over turn นะครับ เพราะจะได้ทำอย่างอื่นแจ็คไนท์มันจะแข็งแกร่งกับการทำอย่างอื่น นะครับ
ใจเย็นอาทูล่า
อ๋อแล้วไปจะสอบสติไงไม่รู้คนดูอยู่หรือเปล่านั่นแหละถูกต้องอ่าแคทคอสถอด soul ของการ์ดที่มีคำว่าอาโทล่าหนึ่งใบและทิ้งมือหนึ่งใบนะ เป็นเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้ Prism ทุกใบไม่ถูกทำลายไม่ออกจากสนามโดยคู่แข่งด้วยนะหลังจากนั้นนำการ์ดทุกใบในช่อง drop เข้าสู่ เข้ากองและสับกองหุ้ย ไม่
ได้ได้เกมละครั้งอู้มันเก่งเกิน
ไม่เอาอีกต่อไปแถมไม่โดนนำออกด้วย
ประเด็นคือมันเหมือนแอสเทอริซึมแต่ไล่ได้เกมละครั้ง
ใช่แต่มันจ่ายจ่ายง่ายด้วยนะถอด
อืม
soul ใบเดียวเองแล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง
ใช่ มัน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 เก่ง
ก็หมายความว่าเด็กโมกองเจอการ์ดใบนี้เนี่ยคือหน้าสั่น
ใช่ร้องไห้ได้โม่ใกล้จบใช่ไหมเคาน์เตอร์ครับผมถอด soul แล้วก็กลับไป
แต่คุณยังไม่ใช้ overturn หยุด
จบเรียบร้อย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเออใช่เออเธอใช่เออ ใช้ได้ใช้ได้นะเก่งเก่งเป็นเก่ง
<laughs>
ว้าว โกลิเตอร์
ไปไป โอ้โหแม่งรีใบนี้ไม่กูด้วยโอ้โหจบแล้ว
จบแล้วคนเก็บของเก่าจบเลย
ใบนี้เราอุตส่าห์ เราเก็บของเก่าไว้นะครับพี่เอมีของเก่าใบนี้ครับคอสโมเซเบอร์นะโกลิเตอร์นะใบนี้นะครับมันไม่ได้ใช้เอามาใส่หรอกครับแต่มันเอามาทิ้ง อ่าทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือแต่สอง gauge เพื่อค้นหาแจ็คไนท์หนึ่งใบนะครับก็รีมาอ่ะให้โอกาสแล้วกันนะน้องๆคนที่ยังไม่มีก็เอาไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าพี่
มันมันของดีขนาดนี้เลยเหรอ
มันหาแจ็คมันเก่งใบเนี้ย
อ๋อเพื่อนเพื่อนผมยังเก็บไว้อยู่เลยพี่
พี่มีพี่มีอย่าจำสลับนะมีใบนี้มีคนจำสลับเยอะนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องไปหาแล้วนะครับรอนะครับ
ใช่ใช่ นี่ใบต่อไปไม้ตายไปที่ไม่ต้องจ่ายเฮียอะไรเลย
รอ
นี่แหละสุดยอดเลย
ขอแค่
Stardust Shining Punisher ไม่ตายรายได้เมื่อคู่แข่งมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่าและมี monster แจ็คไนท์อยู่ในสนามแล้วเราสวมใส่ item ที่มีคำว่าปลดปล่อยอยู่ นะครับ
อืม
สร้างความเสียหายแซมพลังชีวิตคู่แข่ง
แล้วก็ยิงห้าไป
อ่าห้าหน่วย นะ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ความเสียหาย ไม่สามารถถูกลดทอน
ไม่ถูกลดทอน
พลังชีวิตของคู่แข่งกลายเป็นศูนย์ก็คือตายเลยตายแล้วตายเลยไม่สามารถฟื้นคืนชีพ
ถ้าคู่แข่งกลายเป็น ไม่ได้ ตายแล้วตายเลย
ก็ง่ายๆขอขอแค่ฝ่ายตรงข้ามเหลือเลือดแค่ห้าหน่วยแล้วก็โดนสับหัวโป๊กแตก
ได้
โทษทีครับไอ้นู้นการชำระล้างเพื่อประโยชน์ส่วนตน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้
เรียกว่า โหดหิน มากๆนะครับแต่ยังไม่จบครับผมเขามาพร้อมเพื่อนของเขาเดี๋ยวก่อนภาพเดี๋ยวนะ ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้ภาพนี้นะครับมันบังเทคขออนุญาตเลื่อนกล่องให้น้องสักนิดนึงนะครับพอดีการ์ดตัวของการ์ดมันบังตัวเทคอยู่เนาะ เออ ขอขยับนิดนึงให้พอเห็นเทคการ์ดนะอ่าโอเคเห็นเทคการ์ดแล้วนะน้องๆนะอ่าเห็นกันนะก็ห้าหน่วยนะอธิบายแล้วนะครับนะยิงห้าเลยนะครับไม่ตายด้วยแล้วก็ไม่ฟื้นนะครับ ไปถัดไปเหมือนกันนะครับดูภาพเอาดูเทคเอาเนาะ เป็นไม้ตายนะรายได้เมื่อได้ได้ใน final phase ของคู่แข่งเท่านั้นนะหากเราใน turn นี้ พลังชีวิตเราไม่ได้ความเสียหายนะ เรามีพลัง Prism ที่มีอาซูล่าอยู่ช่องกลางนะ และคู่แข่งมีห้าหน่วย หรือต่ำกว่า เคาน์เตอร์สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วย ไม่ถูกยกเลิกเหมือนกันเลยครับไม่ฟื้นครับ
เก่งเหมือนแจ็คเลยที่เหลือ คือ
เตะลูกบอลอัดหน้าโป้ง
เก่งมากเก่งมาก
จ่ายคอร์สด้วยมันก็เก่งไป
ไม่ต้องจ่ายคอร์สนะเก่งๆไล่ฟรีเลยนะครับอ่ะ
แต่ทำไมผมรู้สึกว่าไม่ตายเก่ามันดีกว่าหรือ
ไม้ตายนี้ดี
ไม่ไม่
ผมคิดเอง
กว่า
ไม่ไม่ไม่ตายนี้ดีกว่าเยอะเลยด้วย
ยังไง ไม้ตายนี้ดีกว่ายังไงก็ดีกว่าครับ
เหรอ
คุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อาโตล่าคุณไม่เคยเล่นนะเออ
อืม
โอ้คุณคุณไม่เคยเล่นอาโทล่าเข้าใจแหละ
เออเข้าใจเข้าใจ
อืม
โอเคอ่ะใบถัดไปเลยให้คุณอามิดะ
จบ
หมอโลกมืดแห่งความลับกริมมัว มันชื่อกริมัวเหรอมันไม่ใช่กริมมัววะในในเรื่องเรียกว่ากริมัวไม่ใช่เหรอ
กรีมัว กรีมัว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 
หมอกริอ๋อกริมัวโอเคคุณหมอนะเป็น monster size สองหน้าหลังสี่พันมีสองคีเป็น dungeon และ magic เป็นเผ่านักผจญภัยโลกร้ายและ chaos เอ้ยใครอินดี้ใส่ chaos บ้างอะ
<laughs>
น่าสนใจน่าสนใจหาก item ของเรามี soul อยู่ ไซส์ของการ์ดนี้ลดลงสอง item ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการแข่งโอเคเจริญ
<laughs>
โลกโลกร้ายดีขึ้นแล้วอ่าแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถนำการ์ดจากช่อง
เฮ้ย
drop ของเราหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะ
เข้าสู่ soul ของนักผจญภัยหรือโลกร้ายบนสนามได้หากทำคิวจัวโอ้เก่ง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 ได้ใส่
เฮ้ย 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 โอ้โหมาตีเก่งมาก
โอ้
ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่
เก่งเก่งได้ใช้นะครับใบนี้
ได้ใส่แน่อะคือถ้าลูกร้านได้โซนหนึ่งใบนี่คือแบบโอ้โห
ไม่ไม่ปกติมันเร็วอยู่แล้วนะต้องน้องดูคลิปล่าสุดไปนะมันเร็วมากเลยนะฮะแล้วตอนนี้มันก็จะยิ่งเร็วเข้าไปอีกนะฮะมันเร็วเข้าไป
เออ
อีก
The Fat
นะครับ
อุ้ยใบต่อไปนี่เด็กหน้ากระจกจริงไซส์หนึ่งมีสี่ขี
มาเลยให้คุณพบเลยมาเลย
อาดิตแล้ว
อะไรเนี่ย Fighting Soldier Boot
ใช่
ชื่ออะไรวะเนี่ย monster size หนึ่งนะครับ Power หกพัน defense หนึ่งพันสี่คีอ่าห้า
อาดิตแล้ว
ดีว่ากระจก แต่ว่าชีวิตหนึ่งหน่วยเมื่อการที่โจมตีเลือกนักผจญภัยหรือเรือโกเลมไปบนสนามของเราหนึ่งใบการที่เลือกได้สองคีโอเคไม่งน่ากระจก
เปิดจาม
จบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีสามารถจ่ายหนึ่งเกตถ้าไม่จ่ายทำลายการใบนี้โอเค
ก็
เทคเดิมเท
เผาด้วยเนาะ
เป็นเหตุ
คเก่าเทคเก่าเขา
ก็เห็นอันนั้นไหมไอเยอ่าดูเอลโกเลมของ เอส เอส พี ไง combo กับไอ้นี่ต่อ
อืมนั่นนั่นแหละเก่งมาก
โอเครู้แล้วทำไมพี่นันถึงพูดหน้ากระจกแบบหน้ากระจกอะ
มันมันน่ากระจกนานแล้วคุณนะ
ใช่
มันน่าก็จบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
มาไปไปถัดไปเลยอ่ะ ต่อเลยหัวหน้าโจรภูเขาแห่งสายสัมพันธ์มาซาโตะ หน้าสี่หลังสองหน้าสี่หลังหนึ่งสองคลิกใช้หนึ่งครับคอคอจ่ายเกตไอโซหนึ่งครับมีโซกาดครับมีสกิลดีแชร์รับดีได้ด้วยนะครับดีก็คือเมื่อการนี้ลิงก์แอคแท็กทำลายมอนสเตอร์บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบหากทำลายสำเร็จโจหนึ่งโหง่ายมาก
เก่ง
เฮ้ยการ์ดใบนี้มาจากวันพีซ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไปถัดไปเลยครับคุณหนำคุณหนำ
ครับโอ้โหราพยากรณ์ผู้เฉียบแหลมซูบารุ เป็น monster size หนึ่งหน้าสี่พันหลังหนึ่งพันมีสอง critical อ่าเป็น dungeon และ Star Dragon โวเผ่านักผจญภัยและมังกรทรงกลม call cost คือนำนักผจญภัยหรือทรงกลมฟ้าจาก drop หนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้โคตรง่ายเลย call cost เอ้าแย่แล้ว ของผมมันหลุด
จบ ไม่เป็นไร มันบอกว่า อ่า เข้าสู่การนี้นะ มันบอกว่าถ้าอยู่ซ้ายนะครับ ก็การทุกใบบนสนามคู่แข่งลบหนึ่งคีตลอดกาล ถ้ามันอยู่ขวาการทุกใบบนสนามคู่แข่ง การทุกใบบนสนามเราบวกหนึ่งคีแล้วก็ถ้าเราสวม item อยู่ซ้ายกับการนี้ลดลงหนึ่งเก่ง
อ๋อเดี๋ยวนะ
มี move มี soulguard
ได้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ่ะน่าสนใจนะเอาไปยืนซ้ายให้เบดวิงอ่ะ
ใช่ ง่ายๆเลยเดินยืนซ้ายลบคีเขาฝ่ายตรงข้าม ก็ทุกใบบนสนามคู่แข่งเลยนะ ถ้าอยู่ขวาบวกคีเรา
อ่าแล้วถ้ามี item size ลดลงโอเคไซส์ศูนย์
ใช่ ใช่ครับ เก่งมาก ได้ใช้แน่นะครับ
ได้ได้ได้ใช้แน่เลยเนี่ยที่ผมบอกว่าอยากลงกับพี่อะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่เป็นไรครับ
ได้แล้ว
เรามีของที่ต้องสลับกันอยู่แล้ว ไปต่อ
ได้แล้ว
อุ้ย โคตรเท่
อุ้ย
ปราดดาบแห่งกาลนิรันดร์เคเซสึ เคเคสึนะ หน้าสามหลังหนึ่งหนึ่งคลิเป็น
เอ๋
monster size หนึ่งอ้าว เป็น monster พี่ พี่ พี่ครับพี่ มันใส่ มันได้ไงครับพี่ มันเป็นมอนนะพี่
มันใส่ไม่ได้
ใส่ได้โว้ย
เป็นเคาน์เตอร์ เราสามารถนำการใบนี้จากบนมือเราเข้าสู่ soul ของนักผจญภัยหรือวีรบุรุษบนสนามเราหนึ่งใบ ถ้านำเข้างัดการ์ดที่เลือก แล้วก็หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster หรือ item นั้น การ์ดนั้นได้ soulguard เรียบร้อยครับผม
โอเคไม่ได้ใช้คอจำจำเขา
จะ เลวาทินไม่โดนยกอีกต่อไป
เรียกว่าที่มีโซกาดอะคุณ
ไม่โดนยกอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่มีการยกเลวาทินขึ้นได้แล้วนะเก่ง
แต่รู้สึกว่าใบนี้มาแล้วมันจะมีอีกใบหนึ่งโอเคขอไม่สปอย
ไม่รู้ครับไม่รู้นะครับ
ไม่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 มีไม่มี
ที่รู้ๆคือเลวาทินไม่ มัน เริ่มปิดข้อเขาเรียกว่าไงข้อเสียเปรียบของมันแล้ว นะ
ใช่มันอุดรูรั่ว
อุรู้ด้วยเลยนะ ตอนนี้ ใบถัดไปครับผม
คนที่คนที่เล่นยุ่นดาบคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะ คุณนามิดะใบนี้หน่อย
ไปต่อไปนี่ไงการเล่นกับมิเซเลียมหาเวทปราสาทวันสิ้นโลกเลนาฟโอ้ชื่อเท่จัง เป็นเวทมนต์เนาะ dungeon โวและ legend เป็นเผ่าจอมมารและแอสการ์ดเป็นเวทเซต อ่าเซตใบนี้ได้อ่าเมื่อเราเซตการ์ดนี้นำเวทที่มีคำว่า Apocalypse จากกองการ์ดของเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือโอเคขออธิบายก่อนเวท Apocalypse ก็คือเวทที่เอาไว้เล่นกับสายมิเซเลียห้าคีที่มี lifelink สิบ
อ้าวไม่ไม่
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่คีสิบลายลิงห้าเหรอ
อะไรคุณอย่ามั่ว
อะไรอะไรคุณคุณเคยดูไหมเนี่ยโอ้จบละ รู้สึกรู้สึกว่ามันเป็น mission complete มหาเวท Apocalypse จะไล่ได้ต่อเมื่อไอเวทเซต soul หมดอ่าแล้วก็ไอใบนี้มันบอกว่าแอคถอด soul ทั้งหมดของ mission card แห่งการพิพากษามหาเวท Apocalypse เด <gasps> ได้คิวสามหน่วยเฮ้ยพี่โคตรเก่งเลยใบเนี้ย
เก่งเก่งเก่ง
ใช่
คือเวทเซตอะคือมันลงมามันได้เวทเซต Apocalypse ที่มี soul แล้วหลังจากนั้นอะพอใช้ skill ใบเนี้ยมันถอด soul หมดแล้วฮิวสามแล้วตรงเงื่อนไขกับไอ้นั้นไอ้เวเวทของมัน mission complete แล้วก็ call มิเซเลียได้โอ้จบแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใครที่ตามไม่ใครใครที่ตามไม่ทันนะครับ
หลังจากนั้นมีเสียงรถตีแบบ
เดี๋ยวค่อยมา combo ให้ดูกันทีหลังนะฮะ บอกเลยว่าตึงๆแน่นอน
บึมบัมซัมบี้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นั่นแหละครับไปใบถัด
เจ็ดหก
คือนี่
ไปเลย
ไปถัดไป
ยังไม่จบ กับเวท
นี่เลย
อีกหือ
มา มหาเวทแห่งการพิพากษาอโพคาลิปเรรอบนี้เป็นเรที่แปลว่าศูนย์
ใช่ คล้ายๆไรเลย
เออไรเรอบิเกลฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เคาน์เตอร์
เออ อ่าเป็นเอานี้ก่อนเป็นเวทมนต์อ่าอ่า dungeon และ legend เผ่าจอมมารและแอสการ์ดเคาน์เตอร์นำการนี้เข้าสู่ soul ของ monster หนึ่งใบบนสนามหากการนี้อยู่ใน soul ของราชันพิพากษาอ่าราชันเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรียการ์ดนั้นได้รับ soul guard และรับหน้าหลังอย่างละหมื่น
อืม
หากการนี้อยู่ใน soul ของจอมมารจอมมารทุกใบที่มีคำว่าเซตไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการคู่แข่ง
อืม เก่ง
รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้
ก็ โทษทีนะครับแต่มิเซเดียคุณก็โดนเบลโซเล่ยิงกลางได้อยู่ดี
ใช่
แป๊ก
ยิง ยิง นั่นแหละ มันของของแสลงของมันนะนะ
เฮ้ยต่อไปต้องพี่เอแล้วแหละ
อ่ะวงวนรอยหน้าอัศนีนะครับ
ใบเนี้ย
การเซตใหม่ที่เก่งมากนะครับร้อยศูนย์ทุกใบบนสนามไม่ถูกยกเลิกความสามารถ และไม่ถูกถอดโซ่จากความสามารถการคู่แข่งนี่แหละที่ชอบ
เกินเกิน
เมื่อพลังชีวิตของคู่แข่งได้รับความเสียหาย จากความสามารถของการเราได้ gauge ได้ life ได้จัวเซตได้หนึ่งครั้ง เซตได้ใบเดียวเท่านั้นไม่เห็นครั้งอืม
โอ้ ตอนแรกยี่เกียจรอศูนย์นะตอนนี้โคตรเกลียด
ใช่ตอนแรกเกลียดเกลียดนะตอนนี้โคตรเกลียด
อันนี้สายเป็นสายสว่างใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นสายสว่างโอเค
ใช่ใช่ ไปต่อ
อีกใบอะสายมืด
มหาภัยพิบัตินะครับ ชื่อการ์ดโคตรภัยพิบัติ เราสามารถร่ายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่าไทยสารที่มีคำยามิเกโดอยู่ และในช่องดอกของเรามีร้อยศูนย์ยี่สิบใบขึ้นไปเฮ้ยยี่สิบใบขึ้นไปร้อยหน้าแน่นอนนะครับ
พี่เอต้องทำได้อยู่แล้ว
ร้อยหน้าเนี่ย
นำการ์ดในมือ gauge และ drop ของเราทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดและสับกอง จัวหก สอง gauge และพลังชีวิตกลายเป็นสิบนะครับการตายได้ด้วย
ได้แล้ว
การตาย
โอ้โห
โอ้ ลายได้เกมละครั้ง
การตาย
เกมละครั้ง
ก็คือว่าเหมือนเริ่มเกมใหม่
ใช่ โอ้โห
แต่แค่การ์ดยังอยู่บนสนามต่อใช่ไหมมันไม่ได้เอาการ์ดลง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันบอกแค่ว่า gauge
มือเกตตอบ
drop มือนะครับ สนามมาอยู่ต่อ เท่ากับว่าร้อยหน้าร้อยหน้าจะ
แล้วประเด็น
reset ใหม่ แล้วก็จะเล่นต่อได้อีก
นี่เลย ลอยหน้าเอามาตายอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่แล้วนะอมตะ
ใช่
สุดยอดมาก
โอเคต่อไปไปสุดท้ายแล้ว
ใบใบสุดท้ายงั้นเหรอ คือ โอ้ เล็บยักษ์ของเทพปีศาจ เลนโกคุ ไม่ใช่ โกคุไร
โกคูไร
เคียวจูโร่
อ๋ออ๋อ โดนัท
อ่า
ไซส์เจ็ดเอ้ย item นะครับ เจ็ดพันสองคิ เราสามารถสวมใส่การนี้ได้อ่าอะไรวะ เราสามารถสวมใส่การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี
อ่ามีมี
monster size สามที่มีเกโดนะเอาว่าเงื่อนไขเลย มีเงื่อนไขด้วยปกติไม่ค่อยมี นะ โอเค ก็จ่าย gauge หนึ่งหักสองเลือดเลย เยอะอยู่
เฮ้ยเยอะนะ
นะ แต่ดูที่แรกคุ้มไหมนะครับ การนี้บนสนามไม่ถูกทำลายโอเค ออกและออกจากสนามโดยความสามารถของการ์ดอีกฝ่ายโอเค ไม่ถูกทำลายและออกจากสนามนะ การนี้
อ่าแล้วเทค
สามารถโจมตีได้ ตีข้ามกลางเราได้อ่ะอีกอันหนึ่งคือ
อ่าเทคนิคไม่เท่าไหร่เทคนิคไม่เท่าไหร่
อ่ะหากช่องกลางของเรามี monster size สามที่มีร้อยหน้าอยู่เราจะไม่สามารถโอ้โหเราไม่รับความเสียหาย ไม่รับ dam
ไม่โดนเบนแล้ว
ไม่โดนแพนอ่ะไม่โดนยิง
เนี่ย
life
ปกติต้องว่าก่อนว่า
ไม่นับว่าเอ้ยฟังนะไม่ไม่นับเป็นรถทอน
อ่า ข้อเสียของร้อยหน้าคือการที่โดน penetrate กับยิง life ตาย
ใช่ซึ่งคนนี้
ใช่
คนนี้อุดให้เรียบร้อย นะครับเพราะงั้นเราจะไม่ใส่ร้อยหน้า <laughs> จะมาใส่
แน่นอนว่า
ใส่อันปกติ
ลงดอกไม่ได้
เอ้าจะใส่ปกติทำไมอะพี่
ไม่ครับไม่จะใส่ปกติครับผมจะอมตะ
อ๋อเน้น wave เน้น wave เน้น wave ว่างั้นเนี่ย
เอ้ยร้อยสุดมันมีการใบ้ปะ
มีกันใบมีกันใบเมื่อกี้โผล่มาแล้วกันใบ
มันจะมีนะ โอเค
กันใบ
ก็เวเซส
โอเค
เวเซนไง
แต่เดี๋ยวตามมันมันต้องมีคำว่าร้อยหน้าคุณมีคาซึกิไม่ติดร้อย
อ๋อ อ๋อแล้วไป นะร้อยหน้า
เออ พี่แต่แต่แต่มันไม่ได้รับทอนเลยนะพี่
ได้
<laughs> ไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะ
โอเคก็จบแล้วนะนี่ก็เป็นหลังกล่องนะสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะอันนี้ต้องจัดจริงๆมันสวยมากจริงๆนะครับ
เบดวิงโคตรสวย
เกลียดเกลียดเกลียดตรงนี้
นี่ก็สวยมากเลยครับมีคาซึจินี่ก็สวยนะครับแสบตามากสวยจริงๆสวยต้องอยากได้ อันนี้อะไรเนี่ยเบดวิ่งโอ้โหอาร์ตคนนะครับแต่เขาเอาไทบริไฟเซนเซอร์หน้าไว้นะฮะไม่ต้องการให้เราดูหน้า
โอ้แย่ว่ะ ขอให้รู้อยู่แล้วแต่ว่าหน้าเขาเป็นยังไง
<laughs>
ใช่มีครบทุกเทคนะ
เรารู้สึกว่าไอคนเล่นเบดวิงเป็นไอเด็กไม่มีเพื่อนต้องการหาเพื่อน
ต้อง ใช่ เขาว่าความไอเขาเสียงของเขายังคงดังอยู่ในหัวของผมนะฮะ
หลอนนะ
ไล่กัมมี่สลามไม่ใช่คอกัมมี่สลามไปที่ช่องขวา
ไปเลย ตีหน้ามัน
เอาตีหน้ามัน แล้วก็เอมม่าก็สวยนะครับ หวังว่าคุณอมิดะจะได้นะ
เอ็มมา เอ็มเอ็มเอ็มมากับอลิสนี่มันต่อกันได้ด้วย
ใช่เฮ้ยลีเจียนเหรอ
เฮ้ยพี่ไอ้ยยามิเกโดมันเหมือนแบบ
อ๋อใช่นี่ไงมือมันจับกันมือมันจับกันอยู่
ใช่มันต่อกันได้แต่บัดดี้มันใส่ได้แค่ใบเดียว
เพลงขึ้นครับ ตื้อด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 ื้อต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 ื้อ
เอ้ยพี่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 ไปดูยามิเกโดที่เป็นหัวดิมันมันเหมือนกับไอ้แวนการ์ดอะมันเป็นเพลง
คุณก็รีบเกินคุณก็รีบเกินเขาดูระบายคุณใจเย็นๆ
ที่โอ้อาโทล่าต่ออาโทล่า
คุณก็รีบไป อย่ารีบดิให้คนดูเขาดูด้วยคุณเดี๋ยวก็โดนคนดูด่าอีกหรอกพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อาโทล่า เออมิสเตอร์ฟันนี่
เออ
มังกรผลึกสวรรค์แห่งแสงตะวันอันโดอาโทล่านะนี่ก็ดูภาพนะ
ไอ้บอกเดฟร้านโอ้โห
ไอ้บวกสิบล้านนั่นแหละนี่แหละคือคนบวกสิบล้านนะครับ
ได้เลย
ก็ถือว่า
แจ็ค item ที่เหมือนมอนเตอร์
สวยนะสวยสวยดูสวยนะไม่ไม่ไม่ดูขี้เหร่เลยคนนี้ดูดูดีในระดับหนึ่งเลย
ดีดูดีดูดี
อ่าและแจ็คนะดราก้อนฟอร์นี่ก็สวยนะครับ
item ที่เหมือน
ใช่
monster
ใช่ item อยู่กับ monster นะครับเตรียมตัวที่จะขึ้นขี่แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นแกนเทสนะฮะ
จริง
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ใช่ไงก็คุณเดี๋ยวอะไรคุณทำได้เพราะมันไม่ต้องจ่ายคอร์สแล้วก็เปลี่ยนแกนเทสโดยการ release โดยการเอาดราก้อนฟอร์สลงอ้าวคุณ
เออมันมันก็คุ้ม
เออใช่ใช่ใช่ดราก้อนฟอสที่เป็น
คุณคุณคุณไม่รู้อ้าวอ้าวคุณมินแล้วอ้าว
อ่า แล้วมีเราเราต้องมีเลือดห้าหน่วยต่ำกว่าเอ้ยทำได้นี่หว่า
ใช่มันไม่มันไม่ต้องนั่นแล้วไงมัน release เลยสวย
เฮ้ยแต่เรายืนตัวนี้ก่อนไงเพิ่มโซแจ็คเออ
ใช่แล้วก็มิคาซิจินะครับยืนกอดอกโคตรเท่ มันทำน่าถ้าถ้าถ้าทำ art foil นูนเนี่ยมันจะสวยมากเลย
เฮ้ยต้องฟอยนูนแล้วป่ะ
จังหวะนี้ไม่รู้ครับไม่รู้ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาผู้ผลิตนะ ว่าไป
กอดซีดเรา
นะครับก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปสุดท้ายปิดท้ายด้วยการ์ดฟอยล์หลังกล่องนะก็ประมาณนี้นะกันนะครับใครที่อยากรู้ว่าในกล่องเนี่ยมีการ์ดไหนใบไหนได้ซ้ำมันได้กี่ใบนะครับดูคลิปเก่าของพี่เอได้เลยนะคลิปอ่าเขาเรียกว่าไงนะไอ้ spoil อันแรกนะคลิป spoil นะครับอันนี้คลิป TalkTalk นะอ่าน skill การ์ดนะครับเพราะงั้นไปหาดูนะครับใครอยากรู้ข้อมูลก็อยากอย่างไรก็ขอขอบคุณนะครับไทยบัดดี้ไฟนะครับที่หาข้อมูลมาให้นะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมรับฟังนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่า สามคลิป อี พี นี้นะเราอัดวันเดียวกันทุกอย่างเลยเราอัดกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเริ่มอัดหนึ่งทุ่มนี่สามทุ่มนะฮะเราอัดนะฮะทำแล้วก็ทำด่วนทำทันทีเลยนะ
วนหนัก
เพราะงั้น
แล้วก็คนดูอย่าไปซื้ออย่าลืมไปซื้อเสื้อเออ
นะถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับก็ดูได้นะครับขึ้นให้ตลอดทั้ง
อีกแล้วอ่ะ
ทั้งคลิปนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับแล้วก็เลือกโปรโม
รวมส่งนะ
ในงานแข่งได้เลยนะเข้ามาร่วมแข่งขันสนุกกัน วันศุกร์บัดดี้นะครับทุกวันศุกร์ไม่มีหยุดนะฮะทุกวันศุกร์บัดดี้
อืม
วันเสาร์แวนการ์ดนะครับนะไม่มีแวนโอเดตนะครับบอกไว้ก่อน
ใช่
อืมสองร้อย
นั่นแหละครับโอเคประมาณนี้ ก็ใครที่เข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะช่วยกันกดติดตามหน่อยนะเพราะยังมีผู้คนอีกประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาดูช่องนี้แล้วยังไม่กดนะช่วยหน่อยนะครับ โอเค
เดี๋ยวไปกด
ประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวกด
subscribe ช่องเอครับตอนเลยครับผมสวัสดีครับ